สวัสดีครับคุณผู้ชม แล้วกลับมาพบกันเลยนะครับ วันนี้เราอยู่เกม Map Friend ฮะ หรือพูดง่ายๆคือคล้ายๆ Google Map ฮะ แต่เอออาจจะแบบเป็น Google Map ที่คือมันมันเป็นเกมอะนะ เออ มันเป็นเกมไง แต่ว่าอันนี้มันเป็นแบบเป็นเกมที่แบบเป็น Google Map เออ ที่ถูกเรียกชื่อว่า Map Friend นะฮะ ที่เอามาทำเป็นพื้นที่อย่างเงี้ยฮะ เราสามารถส่งตัว นี้ลงไปได้ อย่างเช่นอย่างนี้ฮะ นี่ แต่เป็นง่าโหลดเนี้ย แบบว่าเออ คล้ายๆสมัยก่อนอ่ะ เออ ไม่รู้ว่า minimap สมัยก่อนเป็นไงนะ แต่ว่ามันน่าจะเป็นประมาณนี้แหละมั้ง แต่ว่าแค่แบบไม่สามารถลงนี้ได้ นี่มันมีอธิบายด้วยนะ คุณรู้ไหมถ้าเกิดคุณคลิกที่พื้นที่ต่างๆของ map อ่ะ คุณสามารถสำรวจได้นะ ลองกดดูซิ อ่ะลองลองกดฮะ กดตามเขา เป็นยังไงนะแล้วปิดได้ไหม ปิดได้ด้วย แล้วมันมีแบบ map view คือ map view ที่แบบว่าเนี่ย เป็นตัวอักษรเนี่ย เออ เมื่อคุณคลิกไปแล้วคุณ click on me เหรอ อ่าแล้วอ๋อ click on me อ๋อ คือถ้าเกิดเราวางอย่างนี้ฮะ มันคือการลงพื้นที่เว้ย เออ แต่ถ้าเกิด แต่ถ้าเกิดนะฮะ เรากดไอ้ตัวโง่ๆนี่ ไม่ไม่ไม่ มันคือเพื่อนเรา เห็นหน้าโง่ๆอย่างนี้ยิ้มอย่างนี้ฮะ อีโมจิรูปยิ้มอย่างนี้ที่มันดูมองไงแม่งก็มีพิษมีภัย แม่งมีพิษมีภัยชิบหายเลยครับ เราคลิกไอ้หานี่ปั๊บ เราจะไปพื้นที่ของการลงพื้นที่ใหม่รอบหนึ่งโอเค มันประมาณนั่นแหละ ก่อนเราจะลงพื้นที่ถึงแม้เราจะลงไปแล้วเมื่อกี้ก็ เรามาดูอย่างอื่นก่อนว่ามันมีอะไรบ้าง คลิกได้ไหม ไม่ได้ ไม่ได้ คลิกอะไรไม่ได้เลย งั้นเราลงไปข้างล่างดีกว่า กดอะไรไม่ได้เลย กดได้แค่ตัวโง่ๆนี่ สวัสดีเพื่อน ผมเห็นตรงนี้เป็นจุดแรกไง ผมเลยแบบ อยากสำรวจพื้นที่นี้ก่อนเดี๋ยวดูซิ ไหน อืม คุณรู้ไหมว่า Map Friend น่ะ มัน เขาเรียกว่านะผมไม่แน่ใจอาจจะแบบเป็นการพื้นที่พื้นที่จริงๆเอาไว้ในนี้ด้วยหรือเปล่า เออ อันนี้คือ Waste Water ฮะ Waste Water มันน่าจะเป็นส่วนหนึ่งส่วนไหนของโลกแหละ แต่ผมรู้จักฮะ ผมเรียกว่ามันคือที่ชมวิวก็พอ มันเป็นสวนสาธารณะที่ไว้ตั้งแคมป์สำหรับคนที่มาเยือนได้นะ มันเป็นแม่น้ำ Waste Water ฮะ แล้วก็ อ๋อ แต่ว่าที่เนี่ย คือมันต้องจ่ายเงินในการตั้งแคมป์ด้วยนะต่อวันน่ะ วันละสามดอลลาร์ เห็นอย่างนี้นะ ถ้าเกิดไปประเทศไทยนี่ก็ประมาณร้อยสองร้อย เกือบร้อยมั้ง หรือร้อยกว่าบาทแล้วมั้ง สาม สามดอลลาร์น่ะ แต่ต่างประเทศถือว่าถูกนะ เพราะค่า ค่าของชีพเขาสูงอยู่แล้ว สามดอลลาร์ถือว่าถูกสำหรับต่างประเทศ ไหนดูพื้นที่อื่นสิ อ่ะผม ผมยังไม่ไปทางนั้นนะ ผมอยากรู้ว่าเกิดในป่านี่จะเป็นยังไง มันจะมีตัวอะไรอยู่ในป่าหรือเปล่า อืม คือต้องเข้าใจนะว่ามันเป็นภาพแบบว่า มันเป็นภาพแนวแบบ พี เอส วัน อะ แบบว่า แบบเป็นเหลี่ยมๆอะแล้วแบบเป็นแบบบิดๆอะ ไหนอะคือเราขยับไม่ได้เหรอ อ๋อนี่ไงขยับได้ เดินงี้ได้แต่ว่ามันมีระยะนะเราแบบไม่สามารถกดแบบทางไกลๆได้เว้ย เฮ้ยนั่นมันไอจุดเดิมที่เราไปปะวะ จะบอกไงดีคือเข้ามาผมก็ไม่รู้จะอธิบายกับเกมนี้ยังไงอะ โอเคเป็นพื้นที่เดิมฮะผมก็ไม่ไม่รู้ว่าจะอธิบายกับเกมนี้ยังไงแต่ว่า ก็นั่นแหละมันเป็นเกม Google Map ที่จะให้พาทุกคนไปสำรวจโลก <laughs> อ่ะ ลง อ่ะลองลงตรงนี้ โหแม่ง โหลดแต่ละทีกูก็เสียวมันคือพื้นที่ไหนวะ คือถ้าเกิดเป็นเป็นพื้นที่จริงของโลกนี่แบบว่าภาพนี้แบบ แม่งเอามาได้ไงวะ อะไรอะ Willow Forest ป่า Willow map เฟนนั้นน่ะจะหาพื้นพื้นที่สุดยอดให้สำหรับคู่เดทที่ที่พื้นที่ที่คุณชอบมากเออถ้าเกิดผมแปลผิดประการใดผมขอต้องขอโทษด้วยนะรู้สึกว่าฉันมา ในพื้นพื้นที่ป่าที่ ไม่แน่นอน ที่มันถูกเขียนว่าหมายเลขห้า ป่าวิลโลนั้น ความจริงจริงแล้วมัน มันมันจะสวยมากเลยนะถ้าเกิดอยู่ในช่วงฤดูใบไม้ผลิถึงป่านี้มันจะไม่ได้ใหญ่มากมากก็เถอะแต่ว่า ป่านี่มันก็คุ้มค่านะที่จะมาหรือมาเที่ยวมันเป็นพื้นที่ที่ดีมากเลยถ้าเกิดเรามาดูแบบ มาดูมาอยู่ที่เนี่ยแล้วมาดูแม่น้ำของไม่ใช่แม่น้ำดิอาจจะเป็นทะเลสาบเลสเวสต์วอเตอร์ไอ้ตรงจุดที่เราลงตอนแรกไง ฉันมากับครอบครัวของฉันตลอดเลยแล้วก็นั่นแหละอาจจะเป็นที่ที่ฉันรู้ที่ที่ฉันรู้จักถ้าคุณอยากมา อืม ยังไม่เขียนกันกลับด้วยนะ แมปเฟนนั้นจะหาพื้นพื้นที่เอาไว้เดทอ๋อนี่มันเป็น ข้อความเก่า หุ้ยอะไรอะแม่งเอ้ยเดี๋ยวคืออะไรอะ คุณรู้ไหมว่าถ้าเกิดคุณสำรวจโลกแล้วเก็บเขาเรียกว่าออฟการสำรวจเอาไว้ทั้งหมดอะมันจะเปิดสถานที่ใหม่ใช่เหรอ ไหนอะ เฮ้ย มันนึงนะมันมีพื้นที่ตรงนี้ด้วยเหรอวะ แม่น้ำเนี่ยนะไอ้ชิ้นนี่มันทะเลสาบไม่ใช่เหรอทำไมมัน ใหญ่จังอะมันใช่ทะเลสาบจริงเหรอวะ ไปนึงนะผมก่อนจะไปตรงนั้นผมขอดูตรงนี้ก่อน เราไปลงข้างล่างมาแล้วไง โหลดในการโหลด อ่ากูกูกู นี่คือหาดวิลโลเป็นพื้นที่ใกล้ๆกับ ทะเลสาบเวสต์วอเตอร์นี่แหละคือในเมืองที่อยู่ใกล้ตรงเนี้ยคือเวสต์วอเตอร์นะ มันเป็นเมืองที่ติดอยู่กับทะเลสาบเวสต์วอเตอร์นั่นแหละเป็นเมืองเป็นเมืองเมืองหนึ่งเออ เมื่อปีสองพันสี่ถูกสำรวจว่ามีประชากรทั้งหมดห้าร้อยหก ห้าร้อยหกสิบเจ็ดคนแล้วก็ มีบ้านผู้พักอาศัยเหรอมีอยู่ประมาณสองร้อยแปดสิบบ้านเหรอ เมืองเมืองเนี่ยมีที่ที่รู้จักที่เป็นที่รู้จักอยู่แล้วว่า คือมีสายการบิน Air Strip ดิคืออะไรวะ ในเมืองเนี่ยเป็นที่รู้จักของสายการบิน Air Strip นี่แหละผมไม่แน่ใจนะ มันอาจจะคือถึงสายการบินเนี่ยสายการบินหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ อุ้ยแม่งเฮ้ย เป็นนึง ปึ๊บ เอ้า คือเมาส์ผมมัน ผมจะบอกไงดีเมาส์ผมมันเบิ้ลน่ะเฮ้นายเจออีก orb นึงไอ้นี่แป๊บนึงนะแล้วอีกอันนึงอยู่ไหนวะ แสดงว่าอีกอันนึงอยู่ตรงนี้ปะ ที่ที่เราลงไปตอนแรกอ่ะ ผมมีเรื่องสงสัยอยู่อย่างหนึ่ง ทำไม ตรงเนี้ยทำไมเรากดแล้วแม่งไม่มีอะไรขึ้นวะ แล้วแล้วทำไม location ตรงนี้มันถึงลงไปลงไปในน้ำวะคือเราสามารถไปอยู่ไกลใจกลางในน้ำได้เหรอแบบคล้ายๆสามเหลี่ยมวงเวียนได้ไงแต่ว่าเราสามารถขับเรือเข้าไปได้อย่างเงี้ยเหรอเนี่ยผมไม่กล้าลงอ่ะแล้วไม่แบบตัวไอห่านนี่แม่งดุกดิกดุกดิกดิกเลยอ่ะอ่ะฮะ เนี่ยมันไม่มีอะไรนะตรงนั้นอ่ะถ้าเกิดผมไปตรงนั้นจริงๆผมคงไม่ตายใช่ไหมมันจะตายได้ไงฮะนี่มันคอมพิวเตอร์ไม่ใช่เหรอวะเออ ไม่ ไม่ไม่ไม่ถ่วงแล้วแม่งเลยลงดีๆก็ได้กู ไหนอะ นี่ไง อะไรอะ ไม่มีสถานที่นี้อยู่ อาจจะมีบางอย่างผิดพลาดก็ได้ฉันคิดว่านายคงต้องไปหาที่อื่นแล้วล่ะ เดี๋ยว แล้วคือเสียงแม่งแบบ เพื่อน เฮ้ยเก็บอันนึงก่อน ว้าวนายเจออีกอันนึงแล้วนี่ยอดเยี่ยมไปเลยขอบคุณพวกขอบคุณที่บอก ผมขึ้นมาข้างบนก่อน แล้วกดก่อนไอ้หาตรงนี้แม่งโคตรหลอน หาพื้นที่ใหม่ฮะ เฮ้ยแม่งซูมไปด้วยโอ้โหโคตรเจ๋ง ผมนึกว่ามันเป็นหน้าต่างโง่ๆนะเนี่ย อะไรพิมพ์พื้นที่ใหม่คืออะไรอ่ะ อ่ะ เอ้าผมจะเขียนว่าไทยมันเขียนอะไรไม่รู้อ่ะ เนี่ยผมกดผมกดตัว E มันกดตัว D D Z พิมพ์อะไรไม่รู้แป๊บนึงนะ at care D Z คืออะไรวะ เฮ้ยนี่มัน ไอเสียงนี้มัน ไอเสียงเมื่อกี้มันเหมือนเสียงโทรศัพท์ที่อยู่ใกล้ๆลำโพงแล้วมันติดติดติดเลยอ่ะใครรู้จักบ้างวะ เฮ้ยผมรู้จักแล้วเว้ยแป๊บนึงนะ นี่เราบินมาที่ไหนเนี่ย เดี๋ยวไอ้นี่มัน ให้ผมเดานี่มัน แถวอเมริกาใต้ปะ ผมไม่แน่ใจว่ะแต่มันต้องแบบเป็นพื้นที่ขึ้นชื่อว่า Area ห้าสิบเอ็ดปะแบบอาจจะแบบ มีพื้นที่ ทะเลทรายอย่างเงี้ยแป๊บนึงนะถ้าเกิดเราจะ เลือกพื้นที่ผมเลือกอันตรงนี้ก่อนเลยเป็นพื้นที่แรก แหมแม่งเลยเกมแม่งรีลับเฉยเลยกูก็จะแบบมามาทัวร์ก็หน่อย ไหนนี่ว่านี่คือ เอ็น หก เฮ้ยแม่งเฮ้ย จริงด้วยมันมี Data ไม่ไม่พอนายต้องหาบางอย่าง ทำให้ถูกต้องเหรอวะ อะไรอ่ะแป๊บนึงนะสถานที่ เอ็น หก มันอยู่ในช่วง ช่วงทางเหนือของแอฟริกาอยู่คาบสมุทรทางเหนือ ทางเหนือและทางใต้ระหว่างเหนือเหนือและใต้ เฮ้ยหรือออกวะ ทางใต้ของทะเลแอตแลนติก ผมโอ้โหเว้ยโปรเจกต์นี้ถูกสร้างถูกก่อตั้งเมื่อปีหนึ่งเก้าหกสาม กับ คือผมจะบอกไงดีผมอ่านไม่ค่อย อ่านยากอ่ะและถูกเริ่มหนึ่งปีหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์เหรอ แล้วถูกทิ้งร้างเมื่อปีหนึ่งเก้าเจ็ดสามเอ้ยหนึ่งเก้าเจ็ดสองด้วย โอ้โห อย่าพึ่ง ไม่นะ โอ้ยนึกว่ากดไม่ทัน เออกูรู้แต่นี่มันโปรเจกต์อะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะเหมือนอย่างที่ผมบอกอ่ะมันอาจจะเป็นแถวแถวแถบแถบ Area ห้าสิบเอ็ดก็ได้ ผมลองไปดูด้านล่างก่อน แถวนี้กัน โอ้โห แล้วแบบแม่งอ้างว้างมากแม่งไม่มีอะไรเลย อันนี้คือ อ้าว อ่านไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือมันคือมันมาแป๊บเดียวแล้วมันหายอ่ะมันเป็นเนื้อเรื่อง คือมันเป็นเนื้อเรื่องของใครสักคนหนึ่งถึงพูดถึง ซี อี โอ จอห์น ผมอ่านไม่ได้อ่ะคือคือมันขึ้นปั๊บมันก็หายไปอย่างรวดเร็วเลยอ่ะคือเนี่ยผมอ่านไม่ได้อ่ะเดี๋ยวผมให้ตัวตนในอนาคตในการแปลให้นะคือตรงนี้ผมอ่านไม่ได้จริงๆอ่ะล่ะตอนนี้ผมอยู่ในอนาคตนะตอนนี้ผม แกะเบาะแสที่เกี่ยวกับเอ่อโน้ตที่มันเขียนเอาไว้ก่อนหน้านี้ไว้ว่าคือ มันเป็นรายงานเกี่ยวกับ เหมือนเป็นรายงานของบริษัทหนึ่งที่ เหมือนเป็นสายการบินหนึ่งอะประมาณนั้น โดยที่ผมแปลไว้ว่าคือมันเป็นรายงานของจากบริษัทชื่อว่า Wester Welery นะมันคือมันเป็นรายงานเกี่ยวกับว่า เอ่อพบปัญหาที่พบได้ยากหรือว่าหาได้ยากนี่แหละ เกี่ยวกับรายงานคนเสียชีวิตหรือเกิดเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นฮะ แล้วเมื่อเทียบกับอัตราอาการเกิดขึ้นจากต่ำไปถึงสูงอ่ะเมื่อเทียบกับบริษัทอื่นแล้วอ่ะ คือเหมือนบริษัทเนี่ยจะมีโอกาสเกิดเครื่องบินตกน้อยกว่าบริษัทอื่นฮะ และตัวของ ซี อี โอ ที่ชื่อว่าจอห์น สแลเชอร์ฮะได้บอกไว้ว่าจากรายงานที่พบ เมื่อไม่นานมานี้อ่ะพวกเรารู้สึกเป็นกังวลมากเกี่ยวกับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นแต่พวกเรานั้นต้องทำให้ลูกค้าทุกคนย้ำคือย้ำว่าทุกคนนะ แต่ว่าตอนจบประโยคมันมีคำว่า W มันน่าจะเขียนว่า worry หรือว่าไม่ตกใจไม่ ไม่ให้ตกใจเออตกใจหายว่าไม่ตกใจฮะแต่ผมว่า เรื่องนี้มันก็น่าจะครับ ไปดูกันต่อฮะมันจะมีเฉลยไว้ตอนหลังฮะว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าตอนนั้นผมยังไม่รู้ฮะเพราะว่าฉบับนี้มันอ่านยากเหลือเกินครับผม ถ้ามีผิดพลาดประการใดที่ผมแปลผิดก็ขอประทานโทษด้วยนะครับเออประทานโทษนะครับพอดีก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นครับผมขอประทานโทษด้วย คือปกติคือมันต้องใช้ผมก็ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษขนาดนั้นเข้าใจปะแล้วแบบเกิดเรื่องนี้ขึ้นแบบยากเลยอ่านยากเลย โอ้โหพื้นที่ โอ้โหนี่มันเทือกเขาแน่ๆเลย ไม่ได้ ไม่เจอ location นี้ ทำไมคุณ มาถึงมาดูที่นี่ล่ะ ไปที่ป่าไปที่ป่าเหรอ เอา เดี๋ยวถ้าผมกด คือมันไปที่อื่นได้แล้วอ่ะแป๊บนึงนะก่อนที่ผมจะไปที่อื่นมันมีพื้นที่ตรงนี้อีกที่นึง ผมขอไปด้วย โอ้ ขนลุกว่ะคือเสียงมันก็ขนลุกอ่ะ โอ้โหยาวมาก Golf Desert Distance is one มันเป็นทะเลทรายที่เป็นสถานที่น่าจะดีนั่นแหละน่าจะแบบไอ้คำว่า good place นี่น่าจะหมายถึงพื้นที่ดีเพราะว่ามันเป็นพื้นที่เรียบเป็นทะเลทรายที่มีพื้นที่เรียบเออ โอ้ย ผมขอไม่อ่านนะคือแบบ มันเป็นหัวข้อยาวมากลงไปข้างล่างด้วยแบบเราไม่เห็นต่อแล้วว่ามันคืออะไรแล้วอะ มันกระพริบยากอ่ะมันอ่านยากเพื่อนโถ่เอ้ย มีที่อื่นอีก ที่ไหนวะ หนึ่งสองศูนย์ห้าสองศูนย์ จุดศูนย์ เอ็น หนึ่ง ศูนย์สี่ ศูนย์เก้าห้าศูนย์ ศูนย์ อี วิ เชี่ยขนลุกเดี๋ยวนะ ตามแรงลมแล้วนี่มันคือยี่สิบห้านอต แล้ว คือผ่านคือผ่านมายี่สิบ ยี่สิบนอตผมไม่เข้าใจคำว่านอตมันแปลว่าอะไรอ่ะมันน่าจะเป็นศัพท์ ศัพท์สักอย่างหนึ่งอ่ะ ของพื้นที่อะมั้ง นี่มันคือสามสิบนอตนะ แล้วไม่มีอะไรเลยนะ นายคงไม่รู้จักกัปตันลาซิท่า เฮ้ยนายคงไม่รู้เรื่องการเป็นกัปตันเออ เดี๋ยวนะผมขอ ไม่ได้ว่ะ โอ้โหแล้วโคตร ขนลุกอ่ะคือขนลุกมากตอนเนี้ย อันนี้ต้นใหญ่มาก ต่อให้ผมลงลงไกลแม้แค่ไหนหรือไปสำรวจที่ไหนมันก็มาลงที่ เนี่ย เครื่องบิน อันนี้มันเครื่องบินตก ไหนดูดิ อุ้ย ไอ้ห่า เดี๋ยว อุ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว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  อุ้ยแม่ง ไอ้ห่า ไอ้ห่า คือมันคือมันตัดออกมาเลยอะ คือ ผมจะพูดไงดี คือมันตัดออกมาข้างนอกเลย คือแบบ มันเหมือนเป็นพื้นพื้นที่หนึ่งผมจะอธิบายไงดีวะ คือในพื้นที่ทะเลทรายเหมือนมันเป็นการบอกใบ้อะไรสักอย่างหนึ่งนะแต่ผม ไม่สามารถแปลได้นะ มันเกี่ยวกับโปรเจกต์สักโปรเจกต์หนึ่งในปีหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ และถูกปิดเมื่อปีหนึ่งเก้าแปดสองหรืออะไรสักอย่างแหละ ผมในอนาคตน่าจะอธิบายแล้วมั้งน่าจะใช่แล้วมั้ง แต่ตอนนี้ผมน่าจะยังไม่รู้หรอกนะผมจะไปดูในตอนตอนตัดให้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่ก็ครับผมนี่คือแมปเฟนแล้วก็เกมที่อยู่ตรงหน้าทุกคนก็ครับยังไม่ใช่เวลาที่จะอ่านตอนนี้ครับผม เกมได้จบลงไปแล้วใครคิดว่าเกมนี้มันหลอกสยองบาดตาบาดใจสำหรับผู้คนใครที่คิดว่ามันสยองบาดตาบาดใจสำหรับผู้ชมครับผม ก็ลองโหลดมาเล่นดูฮะแต่ถ้าเกิดใครอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกก็มาดูช่องผมฮะหรือไปดูช่องอื่นก็ได้เขาน่าจะมีอธิบายที่ดีกว่าผมฮะถึงผมจะไม่ได้ชำนาญเรื่องนี้ก็เถอะครับผมคลิปได้จบลงไปแล้วครับไว้เจอใหม่กันในคลิปนะ บายบายครับแล้วเสียงกูเป็นอะไรเนี่ย